สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้มาในหมวดของซาวอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น gmh ห้าห้าศูนย์ นะครับ เป็นหูฟังพื้นฐานที่คนที่กำลังหัดเล่นหูฟัง gaming ควรสะสมไว้นะครับ ผมบอกเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ เขาบอกมีอะไรจุดเด่นอย่างแรกเนี่ย โลโก้เบอร์เริ่มเทิมเลย เบอร์เริ่มตรงไหนอะไรนิดเดียวเองตรงมุมตรงนี้นะครับเขาจะบอกเลยมี vibration นะครับ เทคโนโลยีก็คือมันจะสั่นนะครับผมเวลาเราเปิดเพลงนั่นเอง มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีข้อมูลบอกตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น frequency เสียง หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแรงขับต่างๆนะครับ มีบอกตรงนี้ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับในตัวสินค้านะครับ ก็คือหูฟังต่างๆ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume ตรงนี้ก็จะมีบอกด้วย ซึ่งตัวนี้จุดเด่นมากๆเลยก็คือสามารถ volume อ่า vibration ได้ก็คือสามารถควบคุมการสั่นสะเทือนได้ ยกนิ้วให้เลยสุดยอด ไปชมกันเลยครับ มันจะเป็นอย่างไรเชิญชมครับ อืม ง่าย ง่ายง่าย เออดี โอเคฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ gearmaster นะครับ gmh ห้าห้าศูนย์ ก็ โอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็มองดูจากลักษณะภายนอกแล้วเหมือนธรรมดาธรรมดา แต่ผมเชื่อว่าเสียงต้อง work อย่างแน่นอนเดี๋ยวจะได้ฟังกันนะครับสำหรับตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างสำหรับตัวนี้นะครับ หูฟังนะครับอย่างแรกเลยและตัวนี้สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ให้มาสองตัวเลยนะครับ เป็นแมงมุมสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือนะฮะ ในส่วนของคู่มือตัวนี้ก็จะบอกนะครับในส่วนของอ่า ลักษณะนะครับแต่ละจุดของตัวหูฟังแล้วก็จะเป็นสเปคนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้สเปคนะครับ ว้าว ก็ได้อยู่ นี่ก็ได้อยู่นะฮะ สวยงามอยู่ เดี๋ยวเรามาดูมุมบนกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ หูฟังที่มีระดับหน่อยเขาก็จะใส่โลโก้ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีโลโก้ Gearmaster ด้านบนนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหนังเทียมนะครับ ที่เอาไว้เวลาเราเอาใส่บนหัวก็จะป้องกันนะครับ ป้องกันบาดทะยักสมมุติใครหัวโล้นอะไรอย่างนี้นะฮะ และด้านบนนะครับผมก็จะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งมีไฟเบอร์ครอบไว้นะครับในส่วนของด้านข้างกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างนะฮะ ตัวนี้สามารถยืดได้ด้วยนะครับ นี่ยืดให้ดูนะครับ นี่นะ สามารถยืดได้ ยืดได้กว้างพอสมควรนะครับ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับของ Gearmaster ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปหัวกะโหลก แล้วก็เป็นแมงมุมออกมาชี้ขาออกมา ซึ่งปกติแมงมุมเนี่ยมันจะมีสี่ขา แต่ตัวเนี้ย <laughs> มีฝั่งละสามนะครับ ผมก็เออออกแบบได้แตกต่างมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ออกแบบโลโก้นี้ แล้วก็มีไมค์นะครับชี้ออกมาตรงนี้เป็นแท่งเลยนะครับ เป็นแท่งแข็งเหลือเกินนะครับผม <laughs> แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้เป็นไฟนะครับ ไฟขึ้นให้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้รู้สึกว่าจะสลับกันระหว่างสีด้าน แล้วก็สีเอ่อซึ่งมันเงานะครับ นี่นะฮะสลับกันมีสองโซนนะครับ มาดูในส่วนของปุ่มกันบ้าง ปุ่มตัวนี้นะครับ ในการปรับ volume เนี่ยจะมี mute เสียงนะครับ ผมก็คือสามารถลด volume เสียงได้ แล้วก็สามารถลดการสั่นสะเทือนได้ด้วย vibration ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเลย ผมจะบอกให้นะครับสำหรับตัวนี้จะคล้ายๆตัว จี เอ็ม เอช หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกันกับเขานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างแล้วกัน ในส่วนของตัวนี้นะครับจะมีรายละเอียด ก็ถือว่านุ่มพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองจับให้ดูนะครับ นุ่มนะฮะ แล้วก็ด้านในจะมีผ้า น่าจะสองชั้นนะครับ จากสัมผัสดูจะเป็นผ้าสองชั้นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะอ่าเป็นเป็นรูซึ่งเป็นรูใหญ่พอสมควรนะครับ เสียงก็จะลอดผ่านมาได้ฟังชัดเจนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ผมเอาใส่หูมันก็จะขนาดพอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมสำหรับดีไซน์ก็ถือว่าออกแบบมาสุดยอดเลย แล้วตัวนี้เป็น Extra Bass นะครับ Extra Bass จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์และเสียงหูฟังกันได้เลยครับ เชิญเลยฮะ โอ้โห เบสสุดมากๆครับทุกคน Extra Bass สมคำล่ำลือจริงๆอย่างที่เขาบอกนะฮะ เห็นหน้าตาอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมจะบอกให้นะฮะ เดี๋ยวฟังกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์กันบ้างครับ เชิญเลยฮะ ได้ยินไหมครับ นี่คือเสียงจริงๆนะครับ ที่ทุกคนได้ยินจากไมค์ตัวนี้นะครับ เจ้า Gearmaster จี เอ็ม เอช ห้าห้าศูนย์ นะครับ ไม่มีเสียงแล้ว เสียงอยู่ตรงนี้ครับ ผมที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละฮะ ตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ ผมกำลังขับเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ มิลลิวัตต์ ก็ถือว่าพอดีนะครับ ทั้งเสียงที่รับเข้ามาแล้วก็เสียงที่อ่าแล้วก็พลังงานที่ขับนะครับ ถือว่า match กันพอสมควรเลย ตัวนี้นะครับผมย่อข้อมูลมาให้ฟังแล้วนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นเลย นั่นคือข้อมูล ผมย่อมาให้แล้วทุกคนเอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับเข้าไปซื้อกันได้ในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook แล้วก็ ไลน์ เช่นเดียวกัน ผมจะแปะไว้ด้านล่างมี Instagram แล้วด้วยเข้ามาติดตามนะครับ Instagram ของทาง ok2home แล้วก็ Instagram ส่วนตัวของผมด้วยนะครับผมทักเข้ามาคุยกันได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น Wallet นะครับหรือว่าจะเป็น ช่องทางชำระเงินปลายทางหรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับเลือกเอาที่ตัวเองสะดวกเลยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ